สวัสดีครับหากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับปี2567ปีมังกรไฟบรรลัยกันผ่าเรื่องร้ายใหญ่ๆด้วยโหนโสระจักนวนอยู่หรือนอสตาดามุสมืองไทยได้ทำนายไว้ว่าการเมืองปี2567เมษาสยอง ในปี2566นั้นมีดาวย้ายใหญ่มากโดยเฉพาะวันที่17ตุลาคม2566ราหูย้ายจากราศีเมษไปสู่ราศีมีนตอนนั้นคือช่วงจัดตั้งรัฐบาลแล้วปี2567จะมีดาวที่คล้ายเป็นราหูคือดาวพฤหัสซึ่งจะย้ายประมาณ30เมษายน2567หลังจากนั้น จะมีเรื่องนู่นเรื่องนี้ขึ้นมาและวกไปในเรื่องของสงครามโลกด้วยวงเล็บรัฐบาลคุณเศษฐาจะอยู่ครบเทอมหรือไม่ทำนายตามดวงดาวอันนี้ต้องพูดดูตามวันเดือนปีเกิดของท่านด้วยปี2 5 6 7เป็นปีที่สำคัญกับประเทศของเราอาจจะมีการเคลื่อนไหวขึ้นมาและอีกหลายเรื่องแต่หากตามดวงดาวแล้วก็คงไม่ครบวาระ อันนี้พูดตามดวงดาวที่เห็นก็คือดาวพฤหัสบดีเพราะดาวนี้คือดวงในประเทศจะเกิดการเคลื่อนไหวเรื่องของการเมืองอาจจะเป็นพักเดิมก็ได้แต่ว่าเป็นคนใหม่ขึ้นมาแทนก็ได้มีดวงเหมือนกันอาจจะเป็นเหตุการณ์ยุบสภาหรือไม่อย่างไรแต่ที่เห็นคือนายกรัฐมนตรีคนใหม่คำทำนายหมอปลายภัยกระซิบ ในปี2,567จะเกิดอะไรขึ้นมาฟังกันครับหนักที่สุดที่พูดคำอื่นไม่ได้คือคำว่าขายชาติไม่ได้ขายชาติแบบเอาเงินไปให้คนอื่นแต่หมายถึงว่าการทำให้ประชากรของเราลดลงแล้วเอาประชากรของต่างชาติเข้ามาอยู่ในประเทศไทยการที่รณรงค์ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ให้ประเทศไทยได้เงินจากการท่องเที่ยวก็เห็นด้วยอยากให้กลับมามีไรายได้เหมือนเดิมแต่สิ่งที่กลัวมากๆก็คือต่างชาติเข้ามาจนเราไม่มีที่ยืนถ้าสมมติมีกฎหมายชัดเจนอย่างเช่นเอาต่างชาติเข้ามาแต่ห้ามมาเป็นแรงงานต้องใช้แรงงานไทยเท่านั้นถือครองกี่เปอร์เซนต์อันนี้เห็นด้วยแต่ถ้าปล่อยให้เขาเข้ามาหนึอยู่ยาวเช่น จีนเข้ามาเปิดร้านอาหารจีนพนักงานในร้านคือคนจีนทัวก็คือจีนแล้วเงินไปไหนล่ะเงินก็วนอยู่กับกลุ่มค้าเท่านั้นประเทศอื่นก็ทำเหมือนกันแล้วหลังจากนี้คนไทยจะทํำงานอะไรเพราะของทุกอย่างแพงหมดแล้วดีไม่ดีนะ่ะเราต้องไปซื้อของจากห้างญี่ปุ่นของจากห้างเกาหลี ต่อไปนะ่ะอาจจะต้องไปซื้อของจากห้างจีนแอปจีนปีมะโรงปีหน้ากับประเทศไทยนีสินมาเรื่องของที่เสียบปลั๊กของที่มีม้อมแบตเตอรี่พวกนี้นะ่ะจะเข้ามาตีในประเทศไทยแต่ไม่ใช่ของไทย6กับ7รวมกันคือจีนเป็นหลักโดยรวมของพื้นดวงปีหน้าพระสยามเทวาทิราชจะไม่ค่อยทำงาน คือหลายๆศาสนากับหลายๆความเชื่อเข้ามาทำให้รู้สึกว่าศาส,สนาพุทธไม่เป็นศาสนาหลักการบูชาการไหว้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นช่วงที่ผีนำคำว่าผีนำตีได้หลายประเด็นคนเล่นของคนเล่นผีคนเล่นไสยศาสตร์คนเล่นสายดำอีกอย่างน่ะก็คือคนทำธุรกิจสีเทาไปถึงดำพวกนี้เรียกว่าผี อีกกลุ่มหนึ่งคือผีที่เป็นคนและอพยพเข้ามาโดยที่ไม่มีหลักฐานที่แน่นอนไม่มีกกสารปีหน้าจะเป็นปีของพวกนี้ทั้งหมดทลักงานใหญ่เพราะฉะนั้นนะ่ะคนไทยต้องตรียมตัวย้อนคําทํานายอาจารย์ชัญญาเคยเปิดไพ่ทํานายดวงลุงพลไว้ชัดเจนจากกรณีที่สามพิพภากษาให้หนายชัยพลวิภาหรือลุงพล จำเลยที่1มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา291และ317วรรคแรกฐานกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจําคุก10ปีฐานพรกเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเสียจ,จากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรจําคุก10ปีข้อหาอื่นสําหรับจำเลยที่1ให้ยกและยกฟอ้องโจทส์สำหรับจำเลยที่ส กับให้จำเลยที่1ชําระค่าสินไหมทดแทนแทางแพง่งให้แก่โจทร่วมทั้งสองด้วยนางสาวสมพรหลาโพหรือป้าแตนจำเลยที่สองถูกยกฟ้องทั้งนี้ทางโลกออนไลน์มีการแชร์คำทํานายของอาจารย์ชัญญาไพจิตสัมผัสอาจารย์สอนไพและงูเฮงที่เคยทํานายดวงอนาคตของลุงพลเมื่อปี2564ในตอนนั้นว่าลุงพลจับได้ไพ มีโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงนั้นมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นแบบทันทีวงเล็บไพ่ฟ้าผ่ามีเจ้ากรรมในเวรตามวงเล็บไพ่กุญแจมือมีวิญญาณตามและมีเด็กรวมทั้งมีความเชื่อด้านของของครั้งมีไพ่เกี่ยวกับการเฉลิมฉลองของคนสาคนมีอะไรบางอย่างข้างหลังที่ข้างหน้ามองไม่เห็นมีการแบ่งสารปันส่วนมีเรื่องโกรธงอน มีเรื่องรีบรีบร้อนๆหรืออาจจะมีเรื่องร้อนใจมีคนคอยแอบมองถูกจับตาช่วงนั้นมีอาการเครียดนอนไม่หลับบางครั้งนิสัยเหมือนผู้หญิงเป็นคนที่นึกจะเงียบก็เงียบนึกจะพูดก็พูดนอกจากนี้ยังพบว่าได้ไพ่อิสรภาพผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยเหลือมีไพ่ง้องอนกันมีไพ่ที่บอกว่าอยู่ในกรงอาจจะฝังใจขัง อะไรบางอย่างมีไพ่วิญญาณอยู่มีไพ่ที่แสดงถึงการนั่งที่เหมือนไม่มีอะไรแต่นั่งทับตะปูแสดงถึงความเจ็บป่วยมีการแอบช่วยเหลือกันอยู่เซตที่สองมีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีการประสานหัวใจกันหลังจากหัวใจแตกไปแล้วหมายถึงเลิกคบไปแล้วแล้วกลับมาดีกัน มีการขุดหลุมฝังตัวเองอาจจะหมายถึงทำอะไรที่ทำร้ายตัวเองมีคนให้ร้ายแต่เจ้าตัวไม่สนใจอีกครั้งยังมีการพิจารณาคำที่พูดมากขึ้นเซตที่สามีไพ่ความเงียบมีมากขึ้นที่ระแวงระวังมีความไม่ไว้วางใจกันมีภาพเด็กเกิดขึ้นเซตที่สมีไพ่การนั่งสมาธิการบวชมีภาพโปรเจกต์เกิดขึ้นมากมาย มีภาพวิญญาณเกิดขึ้นดวงโลกดวงเมืองปี2,567มังกรพ่นไฟสงครามทําเศรษฐกิจระสำถึงไทยดวงเมืองดวงโลกปี2,567ตามโหราศาสตร์จีนเป็นปีมังกรพ่นไฟสงครามจะทวีความรุนแรงส่งผลต่อเศรษฐกิจทั่วโลกยิ่งในไทยดวงผู้นำเกิดปัญหาการพัฒารุนแรง ทำให้พักร่วมเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจหากประครับประครองผ่านไปไม่ได้จะต้องเปลี่ยนผู้นํำกลางคันนายชนทัศนตฤทธิพงศ์หรือสินสายเข่งเปิดคําทํานายตามโหราศาสตร์จีนว่าดวงโลกดวงเมืองไทยปี2567เป็นปีมังกรพ่นไฟอาลวาตก่อให้เกิดการประทะเกิดความวุ่นวายประกอบกับดวงเมืองของไทย ไปชนกับปี2,567ที่ต่างฝ่ายต่างมีกำลังส่งผลมาถึงดวงเมืองของไทยเกิดผลกระทบด้านของเศรษฐกิจภัยพิบัติการเมืองและสงครามที่ปะทุทำให้เกิดความแตกแยกปี2,567ถ้าผู้นำประเทศไม่ประคองสถานการณ์โลกที่มากระทบต่อภายในประเทศไทยให้ดีจะมีผลกระทบรุนแรงต่อดวงเมืองของไทยส่วนดวงของโลก มีความรุนแรงหนักกว่าปีที่ผ่านมาเนื่องจากปีที่กำลังจะผ่านไปนั้นมีช่วงจังหวัดที่เกิดการประทะของสงครามแต่ปี2567มีโอกาสเกิดความรุนแรงจากสงครามหนักมากขึ้นด้วยเกิดปัญหาการสู้รบภายในโลกตลอดทั้งปีแม้มีโอกาสที่สงครามจะจบลงแต่ก่อให้เกิดความเสียหายหนักและแผ่ผลกระทบไปทั่วโลก